จีทำอะไรเนี่ย
ผมจะถอดสลักกระเดื่องออกครับอาจารย์
อ้าวถอดดิ อ้าวไหนใช้น็อตไงใช้น็อตใช้น็อตอ้าวลองดูดิ
อ๋อชน็อตนะครับ
เออ ใส่เข้าไปแค่นั้นเอง ใส่เข้าไป
ครับผม
เอ้ย ใส่เข้าไปลึกๆดิ เดี๋ยวเกลียวมันไม่เต็ม เดี๋ยวเกลียวเสีย เข้าไปยัง
เข้าแล้วครับ
เออ เข้าแล้วดึงออกดิ เฮ้ย อะไรวะ มีแรงเปล่า
ดึงไม่ออกครับอาจารย์
ไปแล้ว
เฮ้ย อะไร มีแรงเปล่า ไปทำอะไรมา
อ๋อคนนอนดึกครับเมื่อคืน
อ่านอนดึกเหรอไม่ใช่แล้วมั้งดูดิ
ครับ
เฮ้ย อะไรวะ อย่างนี้ต้องเรื่องนี้ต้องถึงครูตั๊กแล้วนะ
อ่าคุณตั๊กครับ
ปกติมันต้องออกเลยนะ
ไปตามครูตั๊กหน่อยดิ
เหรอครับ ไม่ออกครับอาจารย์
เอ๊ะไม่ออกเหรอ
ครับผม
ไม่มีแรงหรือเปล่าวะ
แหมอาจารย์ยังไม่ออกครับ
อย่างนี้เรื่องนี้ต้องถึงครูตั๊กแล้วอ้าวไปเรียกครูตั๊กมาดิ
ครับผมอ่า คุณตั๊กครับรบกวนหน่อยครับ
ครับ ครับ
อืม
ผมเอาสลับดึงสลับไม่ออกครับโค
เฮ้ย ทำไมไม่ออกวะ
ก่อนก่อนถอดผมบอกว่าต้องให้หมุนหมุนม้าก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เออ
หมุนตัดสุดยัง
สุดแล้วครับ
อ๋อแต่มันกลับทางว่ะ
เอ
กลับทาง
ใช่ไหมอ่ากระเดื่องกระไอกระเดื่องขยับได้ไหมพี่
อ
ครับกระเดื่อง
กระเดื่องกระเดื่องกระเดื่องขยับได้ไหม
อ่า
กระเดื่องแน่นเลยครับ
แน่นใช่ไหมแคม
เออ
ใช่ครับ
หมุนได้ไหม
แคมหมุนไม่ได้ครับ
อ่า
น่าน่าจะเป็นอะไร
อ๋อคนนี้น่าจะเป็น
ฝั่งเนี้ย
overlap ครับ
overlap อ้าวเอา
อ่า ทำไงพี่
ทำยังไงเหรอครับ
ก็ต้อง
เออ
อ๋อ
ทำให้มันเป็นอัดสุดใช่ไหม
น่าทำไง
ทำให้เป็นอัดสุดครับ
อัดสุดก็ต้องวาล์วปิดสนิทใช่ไหม
อ่า
ชึบ
อ้าวเดี๋ยวลองดึงดูดิ
ดึงออกแล้วครับครูตั๊ก
อ่า
วัดโถเอ้ย เรื่องอย่างนี้ต้องถึงครูตั๊ก
อ๋อขอโทษครับ
เรียนเท่าไหร่เนี่ย ค่าเรียนเท่าไหร่
หนึ่งร้อยห้าบาทครับ
โอ้ย เห็นไหมถูกไหม
คุ้มครับ.